ทำผิดยังโดน ลงโทษ แต่ รักเธอ โคตรโคตร ต้องโดน อะไร หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง กา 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 สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นไม้งิ้วดำครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สมเด็จงิ้วดำแกะครับ สวยๆมันๆเลยครับ ไม้งิ้วดำครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สามครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นยันครับ อักขระเลขยันครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ เลี่ยมกรอบเดิมๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ รายการที่ห้าครับ เป็นรูปหล่อปั๊มครับ พระธาตุน้อย หลวงพ่อคล้ายครับ ก้นกึ่งครับ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนคันครับนครศรีธรรมราชครับ รูปหล่อปั๊มครับ รายการที่หกก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ ราคาโดนโดนใจครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับสวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ารักน่าบูชาครับ มีสององค์ครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ แบ่งปันทุกองค์ครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับด้านหลังตอกโค้ดครับ ใต้ฐานโค้ดศาลาครับน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมครับ ก้นเงินหรือเปล่าครับ เนื้อเก่าเก่าสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักปิดทองครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับเกศทะลุซุ้มครับ สวยสวยคมคมแก่งแก่งเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือครับ หลังยันครับ หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อนวลๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับอกล่องครับ หูบายสีครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จครับหล่อโบราณครับ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรครับ สมเด็จแพรพันครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ สิงห์บุรีครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปครับหล่อโบราณครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับต่อโค้ดด้วยครับ น่าจะเป็นรุ่นเสาห้าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับหลวงพ่อไปวัดคำวัดกำแพงครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลๆเลยครับ น่าจะเป็นสมเด็จร้อยปีครับ สวยๆคมๆเลยครับมีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ รูประฆังครับ สมเด็จร้อยปีวัดระฆังครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกดอกจันครับโค้ดดอกจันครับ หมายเลข number ครับเจ็ด หนึ่งสี่ครับ อุดกิ่งครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ พระกิ่งหน้าจีนครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เกศทะลุซุ้มครับมีเม็ดไข่ปลาเลยครับ ด้านหลังเป็นรูปเจดีย์ครับ สวยสวย เก่าเก่าเลยครับหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จเงินล้านครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบครับ หลังยันห้าครับที่ระลึก วัดช้างเผือกครับเพชรบูรณ์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเหรียญแอปเปิลครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ สวยสวยเก่าเก่าโดนโดนใจเลยครับ ไม่รักได้ไงครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งเลยครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับสวยทุกมุมครับ สวยทุกมุมเด็ดทุกองค์ครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ ปิดตามหาอุดครับฟันแทงไม่เข้าครับ แต่อย่าเดินเข้าไปหาครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รวยให้เข็ดครับ องค์ที่สองครับ เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ เก่าเก่าเลยครับ เก่าเก่าครับ โคตรเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแห้งๆมันๆเลยครับ สวยเก่าขนาดนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลมันๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ สวยโดนใจเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อโบราณเนื้อเก่าๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณชัยวัฒน์ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ วัดหัวถนนครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เหรียญจอบเล็กครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ ทูอินวันครับ สององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลังยันครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อแห้งๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์สองหน้าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสำริดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเสียนบาทครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสังกระจายครับ สังกระจายหล่อโบราณพุงพุ้ยครับ หล่อโบราณเก่าๆเลยครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับเหลือเก็บครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ องค์นี้อุดกิ่งด้วยครับ สังกระจายครับ เทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์ครับอิ่มไม่มีอดครับ เทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์มั่งคั่งครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อแห้งๆเลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกมันได้เปล่าครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ อกล่องครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สี่ สี่สิบแปดครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดบ้านนาหัวช้างครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับ ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ รุ่นสองครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับสวยๆจ้วดๆเลยครับ มีสี่องค์ครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังแบบครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับสะดือจุ่นครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญเสมาครับ พระครู การุณาวิหารีครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับหลังพระพุทธครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เหรียญหลวงปู่เผือกครับ รายการที่สามครับเป็นพระแม่นางกวักครับ นั่งหมูครับ นั่งหมูอูดอูดครับ หลังพระพุทธครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับเป็นตะกรุดครับ ตะกรุดเก่าครับ ถักเชือกครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจจุ๊บๆให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ